สวัสดีค่ะพบกับพี่แคตตี้แล้วนะคะ วันนี้พี่แคตตี้จะมาในเอ่อค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึง แล้วก็จะมานำเสนอข้อมูลทางด้านวิชาการเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียนิดนึงนะคะ เพราะว่า ก็ อย่างที่รู้กันนะคะว่าพี่แคตตี้ก็คือเป็น ทุกคนก็ต้องรู้จักในนามของ Wise Vision ซึ่งพี่แคตตี้ก็คือ represent ก็คือเป็นตัวแทนของ บริษัท Wise Vision เพราะฉะนั้นพี่แคตตี้ก็จะขอมานำเสนอ ข้อมูลต่างๆที่มีแหล่งที่มาจาก Australian Government ก็คือเว็บไซต์ของประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ อันนี้ก็คือพี่แคตตี้อยากจะมานำเสนอข้อมูลทางด้าน ให้ให้ความคิดกับน้องๆว่า ทำไม ถึงมาเลือกที่จะมาเรียนที่ประเทศออสเตรเลีย ก็คือจากเว็บไซต์ของอันนี้คือเป็นข้อมูลจาก รัฐบาลของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คือเรื่องน่ารู้ สิบ เรื่องเกี่ยวกับการเรียนในประเทศออสเตรเลียนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นส่วนช่วยในการให้น้องๆได้คิดแล้วก็ตัดสินใจว่าเราควรจะไปเรียนต่อที่ประเทศไหนดี ถ้าเรามีกำลังที่ถ้าที่บ้านเรามีกำลังที่จะส่งเราไปเรียนต่อนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการเรียนต่อในประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็คือรู้กันแล้วรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ย มีนักศึกษาต่างชาติอยู่มากที่สุดเป็นอันดับสามของโลกเลยนะคะ นี่นะคะ มีข้อมูลแหล่งที่มาเป็นอันดับสามของโลก อันดับหนึ่งรองจากอันดับหนึ่งก็คือสหราชอาณาจักรก็คือประเทศอังกฤษอังกฤษอันดับสองก็คือสหรัฐอเมริกา ซึ่งออสเตรเลียเรามาเป็นอันดับที่สามเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ทั้งๆที่ประชากรมีเพียงแค่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านคนเท่านั้น แต่ก็ไม่น่าแต่ก็แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะออสเตรเลียมีมหาวิทยาลัยถึง เจ็ด แห่งที่ติดอันดับมหาวิทยาลัยยอดเยี่ยมร้อยอันดับแรกของโลกเลยนะคะ ออสเตรเลียอยู่เหนือออสเตรเลียอยู่เหนือกว่าประเทศเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และญี่ปุ่น ในการจัดอันดับ ยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ ระบบการศึกษา ยู ยี่สิบเอ็ด ก็คือระบบระบบการการจัดระบบการศึกษาระดับอุดมศึกษานะคะ โดย Universitas ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยอยู่ในอันดับที่ แปด นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปหัวอันอื่นที่น่าสนใจก็คือ มี ห้า เมืองในออสเตรเลียที่ติดอันดับ สามสิบ เมืองที่ดีที่สุดในโลกสำหรับนักศึกษาสำหรับนักศึกษาเมื่อพิจารณาจากความหลากหลายของนักศึกษา ความย่อมเยาคุณภาพชีวิตและการจ้างงานค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามาเรียนที่ประเทศออสเตรเลียเราสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ เราสามารถทำทำงานถูกต้องตามกฎหมายและเสียภาษีได้ต้องสั่งเสียภาษีอย่างต้องได้ตามกฎหมายเลยนะคะ ต่อไปออสเตรเลียน่าจะมีสาขาวิชาที่คุณสนใจเรียนเปิดสอนนอกจากออสเตรเลียยังมียังมีมหาวิทยาลัยอย่างน้อยหนึ่งแห่งที่ติดอันดับ ห้าสิบ มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกในสาขาการเรียนอย่าง ในสาขาการเรียนอย่างเช่นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติและคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ชีวภาพและเกษตรศาสตร์ แพทยศาสตร์และเภสัชกรรมและฟิสิกส์ เมื่อดูจากข้อมูลยืนยันทางด้านการศึกษาน่าจะประทับใจเหล่านี้แล้วนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าที่ที่ปัจจุบัน เรามีนักศึกษาต่างชาติเรียนจบไปแล้วมากกว่า สองจุดห้า ล้านคน ซึ่งหลังจากเรียนจบจากออสเตรเลียพวกเขาล้วนออกไปสร้างความแตกต่างในสังคม บางคนก็โดดเด่นในด้านเวทีโลก ที่จริงแล้วประเทศออสเตรเลียได้สร้างผู้รับรางวัลโนเบลมาแล้ว สิบห้า คนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่แคตตี้จะให้ดู สิบห้า คน นี่รางวัลโนเบลนะคะ มาแล้ว สิบห้า คนค่ะ นี่คือการันตีใบการันตี สิบห้า คน ได้รับรางวัลโนเบล สิบห้า คนนะคะ และทุกคน และทุกๆวัน และทุกๆวันนี้มีคนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลกที่พึ่งพาการค้นพบและนวัตกรรมศาสตร์ของออสเตรเลีย ตัวอย่างเช่นยาเพนิซิลลิน ซึ่งยาเพนิซิลลินผลิตที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ และคิดค้นที่นี่เด็กหลอดแก้ว อัลตราซาวด์ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi หูไบโอนิก Wi-Fi Wi-Fi ผู้ผลิตคิดค้นคือประเทศออสเตรเลียนะคะ วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก และกล้องดำและกล่องดำบันทึกข้อมูลการบิน การค้นพบในหลากหลายสาขาเหล่านี้ช่วยช่วยเหลือคนทั่วโลกมามากพอแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนลอง เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกทุกคนลองมานั่งคิดดูนะคะว่าประเทศออสเตรเลียก็เป็นประเทศที่เจ๋งและ เก่งประเทศหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนใดสนใจมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย ไม่ต้องชะล่าใจแล้วนะคะ จากข้อมูลต่างๆที่พี่แคตตี้ได้เอามานำเสนอน้องๆ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นส่วนช่วยให้น้องๆคิดและตัดสินใจได้ได้ง่ายขึ้นว่าควรจะเลือกประเทศออสเตรเลีย และถ้าใครสนใจมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย Wise Vision ค่ะ เพราะฉะนั้นติดต่อพี่แคตตี้และทีมงาน Wise Vision พี่แคตตี้การันตีวีซ่า grant แน่นอนค่ะ ยังไงมาติดตามกันต่อนะครับ ต่อไปนะคะว่าคลิปต่อไปว่าพี่แคตตี้จะนำเสนออะไร ยังไงขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพี่พี่แคตตี้มาตลอดยังไง ก็ ไปเข้าไปดู ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ <clears throat> เกี่ยวกับบริษัทของพี่แคตตี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไวส์วิชั่น ดอท คอม ดอท เอ ยู นะคะ แล้วพี่แคตตี้ก็จะลิงก์เพจไว้ เพราะฉะนั้นก็คือเข้าไปดูได้นั้นก็จะมีทุกอย่างรายละเอียดทั้งหมด ยังไงมาติดตามพี่แคตตี้กันต่อไปนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาตลอด ขอบคุณจริงค่ะ